สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม พ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อยมานะเพชรบ้านแพง <coughs> ในขณะที่ผมนั่งคุยข่าวอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้น้องมานะเริ่มออกเดินทาง สู่จุดมุ่งหมายก็คือ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอนางรอง เข้าสู่โหมดการทำงานพี่น้อง เข้าสู่โหมดการทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ระยะการเดินทางประมาณ 500 กิโลเมตรนะครับ จากภูพานถึงบุรีรัมย์นะครับ <coughs> ก่อนน้องจะออกเดินทางน้องก็ได้ขอพรปู่กับย่าพ่อกับแม่เพิ่นนั่นแหละครับ เพราะเพิ่นเอิ้นมาแต่น้อยนะครับเนาะ เพิ่นเอิ้นมาแต่น้อย ก็มีน้ำตากันนิดนึงว่าด้วยความฮักความแพง นบก็ยัง <coughs> แอดก็ยังอึ้งๆคือกันอยู่ สงสารน้องนะครับ สงสารน้อง <coughs> เพราะว่าน้องกลับมาอยู่บ้านแค่มื้อเดียวก็มีความสุขหลายครับ มีความสุขแฮง ได้อยู่นำพ่อนำแม่นำปู่นำย่านะครับ เป็นอิหยังที่แบบ family เมื่อคืนก็พากันนั่งโฮมกันกินข้าว มีความสุขมากนะครับ
น้องมานะซื้ออันนี้มาให้ปู่
นอนหลับนอนอิ่ม อยู่ดีมีแฮง เติมแบตเตอรี่เต็มที่ครับผม พร้อมที่สิออกเดินทาง มื้อนี้ก็น้องก็น่าจะออกเดินทางไปแล้วนะครับเนาะ
ปลาหมึก กุ้ง หอย
เข้าสู่โหมดการทำงาน
นานๆเทื่อ
จังหวะที่
เทื่อกลับมาน้องมานะก็เลยจัดหนักจัด
ย่าให้พร ก็ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า สู้ๆเนาะ สู้ๆเอา สู้ๆเอา มันสิหนักสิหนาสิสากรรจ์เท่าใดน้องบ่เคยบ่นนะครับ บ่เคยบ่น บ่เคย <coughs> ขออนุญาต เรื่องงานน้องสู้เต็มที่ แต่ว่าเรื่องคน <laughs> แต่ว่าเรื่องคนก็จั่งว่าแหละนะครับ ก็ต้องให้กำลังใจน้อง ให้น้องสู้งาน อันใดเฮาหลีกเลี่ยงได้เฮาก็หลีกเลี่ยง อันใดถึงเวลาเฮาพักผ่อน เมื่อยมาจากการทำงานแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ อันใดที่สิเป็นดราม่า สิเป็นหยัง ให้น้องตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเนาะ ปิดวาจา บ่ต้องไปคิดมัน คิดเรื่องเฮ็ดงานอย่างเดียว แอดก็สงสารน้องนะครับ <coughs> จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็ได้แค่เป็นกำลังใจสู้ฝันไปนำกันนะครับเนาะ อยากให้น้องมีความอดทนสู้กับงาน เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่ออนาคตวันข้างหน้านะน้องมานะ เก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง อันใดที่มันสิเป็นดราม่ากับเฮา อันใดที่มันสิบ่ดีกับเฮา ขอให้น้องแยกออกไปครับ จริงๆ แล้วน้องมานะมีความคิดความอ่าน มีความคิดบวกที่สุดยอดอยู่แล้วนะครับ น้องสตรองอยู่แล้วครับ ก็ขอให้น้องเดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทาง ในระยะเวลา เดือนนี้ก็สิทั้งเดือน จักสิได้ไปหยุดมื้อใดนะครับ โดนละกว่าจะได้เข้าบ้านอีก ต้องกลับมาอีกเที่ยวหนึ่งพุ้นละ แถวๆ กาฬสินธุ์ แถวๆ อิหยังหมู่นี่นะครับ แอดสิเข้าไปเบิ่งว่ามีมื้อใดแหน่ มื้อนี้เพิ่นก็เล่นวัดป่าอัมพวันนะครับเนาะ วัดป่าอัมพวัน ตำบลหนองยายพิมพ์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ 6 นี่แหละครับ สร้างฝัน สู้งาน เก็บรายละเอียด เก็บทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้หลายที่สุดนะครับ มานะน้อยเพชรบ้านแพง เฮาฮู้อยู่แล้วว่าน้องน่ะมีความกดดันหลายๆ อย่าง แต่ว่าเฮาก็ให้กำลังใจกันตลอดเวลาครับ สงสารน้องก็สงสารอยู่ แต่ว่าน้องก็ต้องสู้เพื่ออนาคตเจ้าของนะครับเนาะ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้อง ในการเดินทางแต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ อยากให้น้องมีสตรอง มีความแข็งแกร่ง ผมเชื่อว่า แอดเชื่อว่าน้องเฮ็ดได้อยู่แล้วนะ ผมว่าน้องเฮ็ดได้อยู่แล้วครับ บ่มีปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างคิดว่าน้องไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบางช่วงบางตอนก่อนที่สิจากบ้านของวันนี้ครับ เพื่อไปทำงาน คุณย่าฮ้องไห้สงสารหลาน แอดก็เกือบน้ำตาร่วงคือกัน ไปเบิ่งครับ
ค่ะ คุณจ้าคุณก้อนทั้งสองคนนะคะ แค่ มานะเอ้ย คิดฮอดเด้อ มาแม่กอดนะ คิดฮอดเด้อ คิดจังได๋แม่ก็แพงจังได๋แม่ก็ห่วงคือเก่า บ่โทรหาก็ได้ ห่วงคือเก่าล่ะลูก
ไปแล้วมา
คุณยาก็เลย บ่น้ำตาตื้นเด้ ยาก็เลย
กอดอีแม่เนี่ย พ่อแล้วคิดฮอดเธอกัน กอดแล้วแม่ เธอยังไง
เอาน้ำใดล่ะ มาจะให้พี่น้องให้
แต่โทรหาหล่ะก็ได้ มื้ออื่นล่ะบ่ได้เฮ็ดงาน
มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดบ่
บิวตู้นั่นแม่นบ่ เก็บหมดแล้วบ่ของ บ่ลืมหยังแล้ววะ
จักแล้ว ที่ว่าเอาอะไร
ให้มีแต่คนหลงๆ ลืมๆ
สูทอันนั้นบ่ได้เอาไป มันหลาย
ชุดหยัง
ร้องเพลง
เสื้อแขนยาวแขนยาวเอาแล้วบ่ มีแล้วบ่ ผ้าห่ม ผ้าห่มนี่ มันแฮงหนาว
ที่ผ่านไป
เป็นจั่งใดครับพี่น้อง สุดยอด ผมเชื่อได้เลยว่าพ่อๆ แม่ๆ เนี่ยแฮ่งหลงรักน้องมากขึ้นกว่าเก่าอีกหลายเท่านะครับ เหมือนกับแอดคือกันครับ สงสารน้อง เป็นห่วงน้อง จั่งใดก็สู้ๆ นะครับ มานะ เพชรบ้านแพง น้องสู้ สู้ให้ถึงที่สุดครับ เก็บอนาคต เก็บประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ได้หลายที่สุด ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพ่อๆ แม่ๆ เติมเต็มให้น้อง ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเนาะ นบก็สิเป็นกองเชียร์ เป็นกองหนุน คอยส่งเสริม คอยเป็นกระบอกเสียงคือเก่าตลอดไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้นพภูผา เพื่อสร้างสรรค์ผลงานคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ